สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเด้อ FC เฮาเบิดสุขุสุคนเนาะ หรือสิอยู่ทางลาวหรือทางไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับ ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับช่วง8 โมงปลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ใหญ่จันดากับ มาบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาแต่มาเช้านี่แหละเนาะ พ่อตาเพิ่นมาส่ง ว่ามางานดองเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าบ้านโคกใหญ่เฮาเนาะบ่ฮู้เรื่อง ในดองเพิ่นเป็นคนเว้ากะว่าบ่าววังบ่าววัง บ่าววังบ้านเฮาสิดอกเข้าใจผิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฟังผิดเนาะ มันนี่ก็เป็นบ้านโคกประวายรูปในดองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรูปในดอง บ้านโคกประวาย มาบ่ถึกพ่อแม่พี่น้องก็เลยได้พากันย่างออกไป ทาง ทุ่งนาสร้างโกให้เฮาพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพากันไปกับป้าใหญ่เฮาเนาะอยู่ใกล้ๆเคียงข้างเฮือนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พากันไปเรียบร้อยแล้วก็มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เปิดคลิปอยู่เฮือนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ในเฮือนในซานเนาะ มื้อนี้ก็ว่าสิมาปัดเฮือนปัดซานอีกแน่ก็หลายเรื่องหลายรายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือสิบ่ได้ไปให้ไปหน้าง่ายดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย นี่ก็มาเว้าเล็กๆน้อยๆสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนาะก็บ่ได้อยู่นาเด้อมื้อนี้ FC ทุกท่านเนาะ ผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาพ่อแม่พี่น้องโหหกเฮือนก็ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะว่าสิมาปัดเฮือนปัดชานก่อนก็สิมีเวียก ก็หลายเรือนอยู่หรอกพ่อแม่พี่น้องสามารถติดตามรับชมกันเลยเนาะว่าเวียกหยังเฮ็ดหยังเนาะ เฮือนแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็สิมีงานดองลูกสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เดือน2พู้นแหละเนาะ ก็บ่ได้ก็เละๆมา ปรับเตรียมเฮือนชานไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เตรียมเฮือนเตรียมชานไว้ว่ามันหกมันเหืออันใดหก ก็สิได้เก็บขึ้นไปทางเทิงบนพ่อแม่พี่น้อง ทางล่างก็สิได้ ปัดบัวระบัดไว้ให้เกลี้ยงกล้วยโอ้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาเอ้ยเนาะทุกผู้ทุกคน แล้วแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาสิถ่ายทำให้ FC เฮาดับดูว่าทางนอกมันเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนแม่ใหญ่จันดาบ้านนาหัวเคเนาะ โอ้ยบ่อยากจะเว้าเลยพ่อแม่พี่น้องน่าเบื่อโหมีแต่ถุงยางถุงยิง ปิวมาแต่ทางศาลาโรงเรียนพ่อแม่พี่น้องโอ้ยบ่ได้มานอนเฮือนนอนชานก็หลายมื้อหลายวันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายเดือนหลายราวเลยแหละเนาะโดยวันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็ สิไปหาปัดเฮือนก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย แล้วจะไปติดตามรับชมเบิ่งว่าทางใดทางนอกนี่ก็สิถ่ายทำให้พ่อแม่ FC เฮา มาดับดูมาติดตามรับชมเบิ่งว่าเป็นจังใดเพื่อแม่ใหญ่จันดาบ้านนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไปเบิ่งเป็นกล้องหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็คือกล้องหน้าพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมเลยพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นจังใดโคกเพื่อก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดย นี่ก็มาเปิดภาพอยู่ในเฮือนในซานเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นกล้องหลัง กินนี่ก็เป็นกล้องหน้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็สิได้มาบ้านมาช่องเนาะ มาเฮือนมาซาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายทำให้เอฟซีเฮารับดูว่าเฮือนซานบ้านบ่อน บ้านอยู่บ้านเซา แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเป็นจั่งใดเด้เนาะ ฮกเฮือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มีเครื่องมีของหลายเนาะ ฮกก็ฮกอย่างอื่น พ่อแม่พี่น้อง ว่าพื้นว่า เพราะว่าสิไปถิ่มไปปะกะ มันเป็นแต่ใช้แต่เฮ็ดหั้นอยู่นี่อยู่ พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นนี่อยู่เนาะ โดย โอ้ เฮือนซานลานแป้นค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ โดย คนอยู่ไฮ่อยู่นาก็สิฮกๆเฮือนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล้องก็อยากสั่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่มีไม้กันสั่นเนาะ ถ่ายทำดับดูทางในเฮือนในซาน ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามรับชมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งได้เนาะ ฮกได้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเอ้ย คือช่องเสานี่ก็ปลวกกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลวกกินเสาทางใน โปนเบิดพ่อแม่พี่น้อง นี่คือไม้กวาดบัง เอ้ย เพิ่นกินไปเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮือนก็ได้ นอนอยู่แต่ไฮ่แต่นา โพดโพ นี่ก็คือช่องนี่ ก็คือตู้ให้พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ตู้ ตู้ใส่เครื่องให้พี่น้องเอ้ย ใส่เสื่อใส่สาดเนาะ จั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตู้เวน สาดปกปะ สมรักษา ตู้ใส่เครื่องใส่ของ โอ้ ครบแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ผู้มาติดตามรับชมก็ได้ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮารับดูนำกันเนาะ เฮือนซานลานแป้นเป็นจั่งใด โอ้ แม่พี่น้องเอ้ย เฮือนแม่ใหญ่จันดาบ้านนา นี่ก็คือทางในเฮือนเนาะแม่พี่น้อง เป็นทางใน โอ้ ครบแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อก็ซื้อช่องเวนในเฮือนในซาน นี่ก็คือทางบน นี่คือทางล่างพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามรับดูเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ เฮือนแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ฮกเฮือ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลมก็ลมดีโลนะ หนาวได้บ้านเฮาก็ดี คือเป็นในเฮือนในซานแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮา โอ้ ผลึกพล่ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็คือข้างนี้มุมนี้พ่อแม่พี่น้อง มีแต่สะแต่เสื่อกองอยู่ หกอลีรอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่คือเป็นทางในเฮือนในซาน ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง มาติดตามรับชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือเป็นประตู หกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาปัดเฮือนปัดซานซะก่อน มันเบิดมื้อแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ เฮือนก็มันบ่แม่นหลังน้อยปานใดเนาะ เฮือนห้าห้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือตากะโลเฮือน โพดโพหกอีหลีรอ แม่จันดาบ้านนาก็มาแต่นอนอยู่ไฮ่อยู่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเฮือนมาซานเนาะ บ่ได้ค่อยมา หกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮามาเบิ่งมาชมนำกันเด้อทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือสิออกมานอกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ ออกมาถ่ายทางนอกให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งทางนอกบัดนี้ อันนี้ก็คือทางนอกเนาะ คือวางลิ้นวางหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮั้วเคเนาะ นี่ก็คือฮั้วคือเคเฮาทางนอกพ่อแม่พี่น้อง กระเถิบนอกพี้ ถ่ายเอฟซีเฮามารับดู นี่ก็คือต้นดอกไม้ นี่ก็คือต้นนางควักเนาะ ต้นนางควักแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเอามาปลูกปีกายนี่พ่อแม่พี่น้อง ขอนำหมู่เนาะ อันนี้ก็คือเพิ่นฮ้องว่าหว่านรวยบ่เลิกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นดอกเลยเนาะ นี่คือหว่านรวยบ่เลิก แต่ว่าแม่ใหญ่จันดาอยากได้มาช่วงเถิดสิรวย บัดบ่รวยซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าชื่อเพิ่นนี่ชื่อบ่เนาะ ก็งามอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นคนไทยเขารับดูเนาะ ต้นหว่านรวยบ่เลิก ฮ้องไปตามเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่จันดาบ้านนาก็บ่ฮู้จักหรอก ใบงามงาม ใบสวยซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ สวยคู่อันเนาะ อันนี้ก็คือหว่านนางควัก นี่ก็ออกหน่อแล้วพ่อแม่พี่น้อง สามต้นเนาะ นี่ก็ออกแล้ว ก็หลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ปลูกตะกี้ก็สวยงามงามเนาะ งัวกินแบ้กินพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ค่อยมาบ้านมาเฮือนเนาะ นี่ก็คือ จักต้นอีสังมันนี่บ่ฮู้เนาะต้นน้อยๆนี่ นี่ก็เป็นดอกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็รู้จักอยู่เนาะเป็น กกถีทีพ่อแม่พี่น้อง ถีเงินถีทองเนาะ อันนี้ก็ว่าน ถีทีประเทศนอกพุ่นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ปลูกอยู่ทางคุ มาออกอยู่ทางข้างคุพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้เท่านี้แหละเนาะดอกไม้ดอกตอก แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามักปลูกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มักหานู่นหานี่มาปลูกเนาะ แต่ว่าบ่รวยหรอกพ่อแม่พี่น้องมันอยากปลูกเนาะ อยากปลูกอยากชมเบิ่งนี่แหละว่าเป็นจั่งใด กระโปกกระโปกกระปอก กินเหล้ากินเบียร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาถิ่มอยู่นี่ อันนั้นก็คือหัวเนาะพ่อแม่พี่น้องหัวเพพังหมดแล้ว บ่มีเงินมีคำสิเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีขี้พื้นขี้ไผเลยอันนี้ก็คือน้ำไหลแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะ นั่นก็คือหัวปู้ยาวพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดินกะ อันนั้นก็คือเป็นเหล้าเข่าเนาะ เหล้าเข่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะที่ทางเหนือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มุงหลังกะสีเก่าๆเหล้าก็แต่โบราณพอแต่ข้าวพ่อแม่รุ่นพ่อรุ่นแม่ เพิ่นยังบ่ได้ม้างเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอใส่ไปก็ใส่ไปเนาะ แต่ว่าข้าวก็บ่ได้ถอกหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางพื้นก็อยากหักอยากเพไปได้แหละเนาะปวกกินบ่แหละ นั่นก็เลยมาปะเป็นทางกระสอบเลยนกก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซวๆอยู่เนาะ นกก็ได้นกกระจาบ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮามาเบิ่งมาชมเนาะ นี่ก็คือกระเถิบนอกดินมันเหลือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหลือเทนี่แหละเนาะนี่คือกระเถิบเฮือนนี่แหละ คือหลังกระเถิบเฮือนเนาะ ยังติดหนี้ติดสินเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ ดาวเบียดดาวเกลเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ทำให้ก็ยังบ่ได้จ่ายเพิ่นเบิดพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือกระเถิบทางนี้เนาะข้างตะหนาเฮือนข้างนี้ ก็หัวเคบ่มีกี่พื้นกี่ไผเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่ใหญ่จันดาไล่เงินได้คำหาเงินหาคำได้ก็สิมาขันขี้ไผนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขันอันนี้จักหน่อยเนาะพอได้หนึ่งข้าวเป่าไผ ก็มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ อยากได้หัวได้เคนี่ได้แฮงพ่อแม่พี่น้องกับ มันมีงัวมีควายเข้า เฮือนเข้าซานเนาะเฮือนซานก็ยังบ่มีขี้พื้นขี้ไผ พอได้ขังได้จุ นะดังไปเลยเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมู่หนึ่งหมู่แกงกะ ทิ่มปะไปเลย สิว่าจั่งใดไล่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยากเฮ็ดอยากทำกับบ่มีเงินมีคำขาดเขินงบนี่แหละบ่มีงบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หัวอันนี้ก็คือหัวไปพุ่นเนาะห้อมพุ่น ห้องน้ำ เพพังไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด นี่คือตู้ถ้วยตู้บวงเนาะ เฮือนซาน อันนี้ก็คือหนทางพ่อแม่พี่น้อง ประตูหนทาง ฮั้วข้างทางเฮือนพี้มีหนทางเนาะ หนทางออกไปทางนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ หก ฮั้วนำทางนี่ก็เพไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อตาเพิ่นมาขุดใส่ช่วงเดือน 10 เพ็งนี่ บ่ขุดบ่งัวควายก็สิเข้ามาเฮือนมาซานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮือนซานก็หักเพไปแล้วเนาะ เบิดเท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งหัวทั้งหางก็ยังบ่ได้ถ่ายทำเบิ่งว่า ฟ้าวรีบปัดเฮือนก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อใหม่จั่งว่ากันอีกเนาะ โดย วันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิม ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันหกมันเหื่อกันเนาะ หักเหียน อันใดก็เกิดขาด อันมันขาดมันเขินเงินคำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิได้จะรับคลิปนี้เนาะ ผู้มาเบิ่งมาชม ติดตามรับชมก็ขอบ่ให้ผมโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะ ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็คือเก่าคือเดิม ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าเด้อ เอฟซีทุกท่าน ผู้เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนหั้นแหละเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจ อยู่ดี อยู่ให้ชุ่มให้เย็น เบิดสุขุสุคนหั้นแหละ ผู้อยู่ใกล้คืออยู่ไกล อยู่ไสก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮา พอเป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮา คือเว้าหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ต้นจนจบ ผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องยูทูบตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ อยู่ในศีลในธรรม เบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน วันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็ลาพี่พ่อแม่พี่น้องไปแล้ว เบิดสุขุสุคนเด้อ กล่าวความว่าสบายดี